สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว sofee lem-ae นักศึกษาหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ รุ่นที่ สิบแปด ชั้นปีที่สอง วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดยะลา รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดหนึ่งสองสองสามศูนย์ศูนย์ห้า วันนี้นะคะ ก็จะมานำเสนอถึงการปฏิบัติตามหลัก สามอ สองส เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคค่ะ ติดตามชมกันได้เลยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันหลายท่านคงมีโรคประจำตัว หรือมีญาติที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรัง โดยเฉพาะโรคที่ฮิตและมักจะเป็นกันเยอะมาก คือโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และโรคไต และยังเครียดกับรูปร่างที่อวบอ้วนขึ้น โดยเฉพาะสาวๆและหนุ่มๆ เพราะค่านิยมของบ้านเราในขณะนี้มักชื่นชมคนที่มีรูปร่างบอบบาง ดังนั้นเรามาปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพร่างกายให้มีรูปร่างที่สมส่วน และยังแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ไม่เจ็บป่วยด้วยโรคที่สามารถป้องกันได้ โดยยึดหลัก สามอ สองส ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า สามอ สองส นั้นมีอะไรบ้าง อที่หนึ่งนะคะ ก็คืออาหาร การควบคุมอาหารที่ได้ผลดีนะคะ จะต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่อดมื้อใดมื้อหนึ่ง แต่ต้องลดปริมาณลง อย่างน้อยหนึ่งในสามของอาหารที่เคยรับประทานตามปกติ ลดอาหารประเภทแป้ง น้ำตาล ไขมัน และเพิ่มผักหลากสี และผลไม้ที่รสไม่หวานจัด เช่น แอปเปิ้ล ฝรั่ง ชมพู่ เป็นต้นนะคะ และควรหลีกเลี่ยงผลไม้ที่สามารถดึงน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้ดี วินัยในการรับประทานอาหาร หนึ่งนะคะ คืออาหารเช้า ให้รับประทานให้หลากหลาย เน้นอาหารประเภทโปรตีนให้มาก งดอาหารหวานทุกประเภท สองนะคะ อาหารกลางวัน จะลดปริมาณโปรตีนลง เน้นอาหารประเภทแป้ง สามนะคะ คืออาหารเย็น ลดปริมาณโปรตีนและแป้งลง เน้นอาหารประเภทผักค่ะ ต่อไปอที่สองนะคะ ก็คืออารมณ์ การควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะยิ่งเครียดก็ยิ่งกิน และยิ่งที่สำคัญอีกอย่างยิ่งคือการควบคุมความรู้สึก และสัญญาณต่างๆที่ทำให้เกิดความรู้สึกอยากรับประทานเพิ่มขึ้น เช่น นึกถึงอาหารจานโปรด จึงนึกถึงศูนย์อาหารที่เคยไปบ่อยๆ เป็นต้นค่ะ ซึ่งหลักการของการควบคุมความรู้สึกต่างๆนะคะ มีดังนี้ หนึ่ง ตั้งจิตมุ่งมั่น และเพิ่มแรงจูงใจต่อการลดน้ำหนักด้วยการควบคุมอาหารและก็ออกกำลังกาย สอง ตั้งเป้าหมายในการลดน้ำหนักรวมถึงเป้าหมายในการควบคุมอาหาร และการออกกำลังกายอย่างชัดเจน แต่ต้องมีลักษณะค่อยเป็นค่อยไปค่ะ สาม บอกเล่าให้ความให้ครอบครัวและเพื่อนๆทราบ ถึงความจำเป็นในการลดน้ำหนัก และขอให้บุคคลรอบข้างช่วยเหลือในการลดน้ำหนักให้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ และสี่ที่สำคัญของหลักการควบคุมความรู้สึกต่างๆก็คือความเครียดค่ะ ต่อไปนะคะ อที่สาม นั่นคือออกกำลังกาย ซึ่งหลักสำคัญ หนึ่ง นะคะ มีความพร้อมทั้งร่างกายจิตใจและอุปกรณ์ สอง เลือกกีฬาที่ชอบ และมีความสุขในขณะเล่น สาม ออกกำลังกายทุกครั้งต้องได้เหงื่อ สี่ ควบคุมความหนักเบาได้ด้วยตนเอง ห้า ควบคุมชีพจรอยู่ในระดับ สองร้อยยี่สิบ ลบกับอายุ คือความสามารถสูงสุดที่เกิดประโยชน์สูงสุดคือระดับ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถสูงสุด และ หก นะคะ ต้องใช้อวัยวะทุกส่วนของร่างกาย เจ็ด ปฏิบัติสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ สี่ถึงห้า วัน วันละ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะคะ ต่อไปนะคะคือ ส สที่หนึ่งก็คือไม่สูบบุหรี่นะคะ ซึ่งโทษของการสูบบุหรี่มีดังนี้ หนึ่ง เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ สอง ฟันเหลืองตาแดงเล็บเขียว สาม มีกลิ่นตัวกลิ่นปากรุนแรง สี่ เป็นที่น่ารังเกียจของสังคม ห้า เสียเงินจำนวนมากโดยใช่เหตุ หก ส่งผลร้ายต่อคนรอบข้าง เจ็ด เป็นมะเร็งช่องปากรวมถึงฟันและลิ้น แปด เป็นมะเร็งหลอดลมและหลอดอาหาร เก้า เป็นมะเร็งกล่องเสียง สิบ เป็นมะเร็งปอด ซึ่งเป็นมะเร็งที่ทรมานมากที่สุดและมีโอกาสที่เป็นโรคมากกว่าผู้ที่ไม่สูบถึง ยี่สิบ เท่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือสอที่สองคือไม่ดื่มสุรา การดื่มสุราเป็นปริมาณมากจะจะทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกาย ทำให้เกิดโรคตับแข็ง มะเร็ง ความดันโลหิตสูง เลือดออกทางเดินอาหาร อุบัติเหตุ และยังมีแนวโน้มที่จะทำร้ายตัวเองและผู้อื่น ซึ่งประเทศไทยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการบริโภคสุราติดเป็นอันดับห้าของโลก ผู้ที่จำหน่ายก็รวยติดอันดับโลก การดื่มสุราเป็นปริมาณน้อยก็จะทำให้อัตราการตายของโรคต่างๆลดลงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะ พบกับคำแนะนำที่จะไม่ให้ดื่มสุรานะคะ หนึ่ง เนื่องจากการที่ดื่มสุราให้พลังงานและคุณค่าทางอาหารต่ำนะคะ ดังนั้นคนที่ดื่มสุรามักจะขาดสารอาหารและหรือมีน้ำหนักเกิน สอง นะคะ การรับประทานสุราแต่พอสมควรโดยกำหนดให้ผู้หญิงดื่มไม่เกินวันละหนึ่งหน่วยสุรา และผู้ชายไม่เกินสองหน่วยสุรา สอง คนบางจำพวกไม่ควรดื่มสุราให้ได้แก่ผู้ที่ไม่สามารถควบคุมปริมาณสุราที่จะดื่ม หญิงวัยเจริญพันธุ์ หญิงตั้งครรภ์ ผู้ที่เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเอง ผู้ที่รับประทานยา ผู้ที่ทำงานโดยใช้ทักษะหรือสมาธิ เช่นขับรถ ต่อไปนะคะคือผู้ที่มีเป็นวัยกลางคนเมื่อดื่มสุราตามที่กำหนดจะมีอัตราการเกิดโรคหัวใจและอัตราการเสียต่ำกว่าผู้ที่ไม่ดื่มสุรา ต่อไปนะคะ ผู้ที่ดื่มสุราต้องรับประทานอาหารที่มีคุณภาพ ไม่สูบบุหรี่ รักษาน้ำหนักตัวไม่ให้เกิน ต่อไปนะคะก็คือวัยรุ่นไม่ได้รับประโยชน์จากการดื่มสุราเลย และสุดท้ายไม่แนะนำให้ดื่มสุราเพราะเหตุผลทางสุขภาพค่ะค่ะ ต่อไปนะคะคืออ้างอิงตามเว็บไซต์ที่ปรากฏนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ